อยู่กับอู่ช่างเอ็มคาดติดรถไถครับวันนี้จัดส่งลูกค้าท่านที่สี่แล้วครับอยู่ที่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับตัวนี้เป็นคาดติดผานพวน รถไถฟอร์ดนะครับนี่ฟอร์ด หกหกหนึ่งศูนย์ครับโครงผานที่ใช้ตัวนี้เป็นโครงผานของ ซี เอ็ม ที นะครับโครงผาน ซี เอ็ม ที โครงผานไคเฮงหลีมีความแตกต่างกันตรงที่ โครงผานตรงนี้ครับโครงผานตรงนี้ลูกค้าที่จะสั่งซื้อตัวคาดนะครับแจ้งโครงผานให้ตรง โครงผานไคเฮงหลีจะไม่มีเหล็กกลมๆตรงนี้นะครับตัวโครงผานจะเป็นเหล็กกล่องสี่เหลี่ยมเลยแต่ในส่วนโครงผาน ซี เอ็ม ที นะครับจะมีเหล็กกลมๆตรงนี้นะครับเวลาเราสร้างขาคาดมามันจะไม่เหมือนกันนะครับโครงผาน ซี เอ็ม ที ตัวนี้มาถึงก็ติดตั้งได้เลยครับไม่ต้องไปเจียแต่งอะไรเพิ่มเติมนะครับในส่วนของสเต็ปขาก็จัดให้ตรงรุ่นนะครับแล้วก็ แข็งแรงแน่นอนครับตัวนี้นะครับเป็นตัวงานปรับปรุงใหม่จาก เอ็ม ส.เจริญการช่างครับเดี๋ยวผมให้ดู detail การติดตั้งนะครับว่าติดตั้งยังไงนะครับสำหรับตัวนี้ก็นี่ครับวิธีการติดตั้งให้เล็งตำแหน่งฝั่งขวาเหมือน เหมือนกับรุ่นเล็กๆนะครับ สี่สิบ ห้าสิบ นะครับหรือจะเป็น เอ็ม ยู ติดตั้งเหมือนกันหมดเลยนะครับตัวนี้ไม่ได้ไปเชื่อมไปเจาะรูอะไรเพิ่มเติมนะครับ เราทำโครงตัวโครงคาดมา น้ำหนักก็ตามตัวรถ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวถ่วงนะครับให้กับผานมีน้ำหนักเพิ่มขึ้น แต่ไม่เกินกำลังรถที่รับได้นะครับลูกค้าไม่ต้องห่วงว่าระยะยาวการใช้งานจะมีผลกับไฮดรอลิกไหมนะครับ รุ่นเล็ก แอล สี่สิบ แอล สามสิบสอง ขนาดมันก็จะเล็กลงนะครับ แอล สี่สิบ น้ำหนักก็จะเบานะครับก็จะเป็นตัวถ่วงให้กับผานอีกอย่างหนึ่งที่ตอนหน้าแล้งไถไม่เข้าใช่ไหมครับไถไม่เข้าก็ต้องเอาเสาเอาอะไรไปถ่วงบางครั้งถ่วงเกินไปน้ำหนักมันจะเกินไฮดรอลิกรถที่รับได้ก็จะเกิดปัญหาตามมานะครับสำหรับตัวคาดเราก็คำนวณให้ โครงผานเล็กตัวรถเล็กคาดก็ตัวเล็กโครงผานใหญ่ตัวรถใหญ่คาดก็ตัวใหญ่ตัวนี้เป็นฟอร์ดนะครับน้ำหนักก็ อยู่ประมาณแปดสิบกิโลนะครับในส่วนของการติดตั้งก็นี่ครับฝั่งขวาให้เล็งตำแหน่งล้อเลยแล้วก็ด้านล่างนะครับก็จะมีสันกระดูกแบบนี้นะครับเราก็จะมีประกับล็อกไปให้แบบนี้ตัวหนึ่งนะครับ สองฝั่งละฝั่งขาละตัวนะครับ ลูกค้าก็ใส่น็อตล็อกนะครับใส่น็อตร้อยขึ้นมาด้านบน ก็จะมาหาขาคาดด้านบนได้เลยนะครับนี่ แล้วก็ขันน็อตบีบได้เลยครับ ขอแค่เราตั้งระยะฝั่งขวาให้มันได้ครับนี่ ให้มันอยู่ระหว่างล้อรถนะครับก็ขันน็อตใส่ประกับล็อกด้านล่างก็ขันน็อตบีบได้เลยส่วนด้านหลังก็เหมือนกันครับง่ายๆครับ ใส่ประกับล็อกขึ้นมาก็ขันบีบได้เลยใครที่ดูคลิปนี้แล้วติดตั้งไม่เป็นยังไงโทรหาผมได้เลยนะครับเพราะว่ามันง่ายมากในในส่วนของการปรับระดับก็จะมีปรับให้อยู่สามตำแหน่งครับฝั่งนี้สามตำแหน่งนะครับแล้วก็งานที่เราปรับปรุงใหม่ก็จะเป็น ขาเหล็กรางหน้าสี่นิ้วในส่วนของขาเนี่ยแล้วก็ดามพิเศษให้เห็นไหมครับตัวนี้จะเป็นเหล็กสองชั้นนะเหล็กสองชั้นหนาอยู่สิบสองมิลแล้วก็ด้านบนก็ประกบให้ยาวทั้งแถบแล้วก็บูทเนี่ยก็คือใหญ่เลยนะครับบูทใหญ่ยาวแล้วก็กว้างเพื่อที่จะให้รับแรงโหลดได้เยอะที่สุดนะครับสำหรับตัวดามของเราก็ดามมาถึงตำแหน่งที่โค้งเนี่ยนะครับเพื่อจะไม่ให้ขาใดขาหนึ่งที่มันรับแรงโหลดแล้วมันขามันจะตกลงมาแล้วคาดมันจะไม่กินไม่เสมอกันตัวนี้ก็แก้ไขมาให้ก็คือดามให้ถึงสันที่มันโค้งเพื่อจะให้เหล็กด้านล่างเนี่ยค้ำกันไม่ให้มันตกนะครับตัวนี้ก็แข็งแรงขึ้นนะครับแล้วก็เป็นมาตรฐานยิ่งขึ้นนะครับสำหรับตัวนี้เดี๋ยวให้ทีมงานช่างเขาดึงลงให้ดูครับ นี่ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในการปรับตัว คราดตัวผานให้ทำงาน เข้ากันกับคราดก็จะมีอีกอย่างหนึ่งที่ผมต้องแจ้งลูกค้าบางท่านไม่เข้าใจครับดึงคาดลงก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับคาดมันก็จะโผล่ออกฝั่งขวาแบบนี้เพื่อจะเก็บในส่วนของดินที่มันสาดเลยลอยลอยล้อรถออกมานะครับดินแห้งไม่มีผลครับแต่ดินเปียกฝนตกใหม่ๆดินเปียกรถไถรุ่นใหญ่รอบจะสูงนะครับไถรอบสูงดินจะสาดไกลครับเราก็เลยทำเลยออกล้อออกมาฝั่งนี้เพื่อจะให้เก็บให้หมดทั้งแนวนะครับในส่วนของด้านหลังก็จะครับ ตัวนี้เป็นผานเจ็ดนะผานเจ็ดคกคกก็จะเยอะขึ้นมากกว่าผานหกใบผานก็จะเยอะขึ้นในการไถวางคาดก็จะได้ผลแน่นอนสำหรับปีที่แล้วลูกค้าก็ไถแบบไม่ได้วางคาดเลยข้าวก็ยังเกิดนะครับข้าวก็ยังเกิดดีนะครับแต่จะจะมีผลตอนที่รถเกี่ยวไม่เกี่ยวนะครับอ่าแต่ตัวนี้ก็คือมันจะช่วยปรับระดับพื้นที่ไปด้วยนะครับพื้นที่จะได้เท่าๆกันนะครับจะไม่มีก้อนดินที่มันหนานะครับข้าวมันก็จะเกิดเสมอกันดีครับในส่วนการปรับก็จะมีอยู่สามตำแหน่งนะครับ จะให้คาดมันลงเยอะก็ปรับรูล่างสุดนะครับตอนที่เราตั้งมาจากโรงงานก็ตั้งอยู่ในระดับกลางทั้งหมดครับอ่าแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ลูกค้าต้องดูนะครับว่า คาดมันไม่ลงพื้นเพราะอะไรนะครับบางท่านสอบถามผมมาช่างตัดขาผิดหรือเปล่านะครับ ไอ้คาดที่ไม่ลงพื้นให้เราไปดูแขนกลางครับนี่ แขนกลางตัวนี้ถ้าเราขันเข้าไปเยอะ อ่าจนสุดเกลียวแขนกลางนะครับโครงผานหน้ามันจะคว่ำลงนะครับคราวนี้ center ของคาดมันไปอ้างอิงตามโครงผานตัวนี้นะครับมันจะทำให้คาดฝั่งหลังเนี่ยลอยนะครับ อ่าคาดฝั่งหลังจะลอยสูงแล้วคราวนี้คาดมันจะไม่ถึงพื้นนะครับลูกค้าก็จะเข้าใจผิดว่าช่างตัดขามาผิดสูตรหรือเปล่านะครับไม่ผิดสูตรนะครับเราตั้ง center ก็คือให้โครงผานมันอยู่ในแนวตั้งฉากก็คือในแนวตรงครับนี่ ตอนนี้หน้ามันก็ยังคว่ำลงอยู่นิดนึงนะครับนี่ ให้ตั้งโครงผานก็คือให้มันอยู่ในแนวตรงเลยนะครับคาดมันจะลงหาพื้นเท่ากันแล้วก็กินดินเท่ากันนะครับในส่วนการตั้งผานก็อยากจะให้พี่น้องดูกันตรงนี้ด้วยนะครับถ้ามันไม่ลงถึงพื้นให้มาดูแขนกลางตรงนี้ว่าตั้งเข้าไปเยอะหรือเปล่านะครับถ้าแขนกลางออกมาเยอะคาดมันก็จะปักลงดินเยอะคราวนี้มันก็จะไถแล้วเป็นเป็นรอยนะครับปักเยอะเกินไปก็ไม่ดีนะครับ ขันเข้าเกินไปเยอะก็ไม่ดีต้องตั้งให้มันพอดีนะครับตั้งให้มันพอดีก็ประมาณนี้ครับให้ไปดูแขนกลางนะถ้าคาดไม่ถึงพื้นนะครับก็ประมาณนี้ อ่าทีมงานเก็บครับ เวลาที่เราไม่ได้ไถวางคราดก็เก็บแบบนี้ครับวิ่งได้เลยนะครับมันจะมีสปริงซ้ายขวาดึงเอาไว้อยู่ เราก็ไถพรวนได้ปกติครับตัวขาเราทำมา ตำแหน่งการงอด้านบนด้านล่างเนี่ย งอเกือบเท่ากันเลยไม่ให้ขาใดขาหนึ่งรับแรงโหลดเกินไปตัวนี้ก็จะใช้งานได้ดีขึ้นแล้วก็ยาวนานขึ้น ก็ตัวนี้ก็ตัดขาตามใบยี่สิบหกนิ้วใบยี่สิบสองนิ้วยี่สิบสี่นิ้วยี่สิบหกนิ้วตัดขาไม่เท่ากันนะครับก็ประมาณนี้ฝากเอาไว้ด้วยครับ อูเอ็ม ส.เจริญการช่างอยู่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามพี่น้องท่านใดอยากจะสั่งซื้อคราดติดผานพรวนติดโรตารี่รถไถนะครับดูที่สติ๊กเกอร์ด้านล่างได้เลยโทรมาสอบถามได้เลยครับสินค้าจัดส่งเก็บเงินปลายทางได้ทุกพื้นที่ครับสั่งสินค้ากับผมไม่ต้องโอนเงินมาก่อนครับสินค้าถึงปลายทางแล้วค่อยชำระตังค์นะครับสำหรับช่วงนี้ก็อยากจะให้สั่งจองมาก่อนล่วงหน้านะครับเพราะว่าคิวเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับประมาณหนึ่งอาทิตย์ก็ได้สั่งสั่งสั่งซื้อผมมาก่อนเลยผมไม่ได้เก็บมัดจำนะครับสินค้าผลิตเสร็จผมถึงจะส่งให้แล้วก็ลูกค้าก็สามารถจ่ายปลายทางได้เลยขอบคุณครับ